ให้โอกาสสุดารัตน์และไทยสร้างไทยไปทวงคืนเงินในกระเป๋า
สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้
เลือกเรา เพื่อที่จะไม่พาประเทศไปเจอกับการรัฐประหารอีกรอบ นอกจากจะ ออกจากความมืดมิดตรงนี้ได้นะคะ ไม่ต้องอยู่กับลุงคนไหนไม่ต้องมานั่งตีกันต่อไม่ต้องมาขัดแย้งจนเป็นเหตุให้เขามารัฐประหารอีกลุงบางคนเข้ามาใหม่ๆรับราชการมาตลอดชีวิต แล้วก็บอกว่าบริหารประเทศมันยากตรงไหน เป็นยังไงคะ8 ปีคำตอบคงมีแล้วว่ายากหรือไม่ยากและเรายังได้เพิ่มเติมนะคะ กับคนใหม่ๆเราบอกแล้วว่า ผู้ ก่อตั้งพรรคทั้งหลายเราจะทำตัวเป็นแค่เสาเข็มและกล้าพูดนโยบายให้ชัดเพราะทุกนโยบายมันสมองของพรรคได้คิดมาอย่างดีแล้วเลือกเราได้อะไร เลือกเราได้การดูแลตั้งแต่เกิดจนแก่เด็กในครรภ์ได้ 3,000 บาท
ผมไปทางใต้ ขอให้ พี่น้องผู้สมัครเรา คุณไปลงไปหาเสียงในพื้นที่คุณ สมมติต้องไปปราศัย เพื่อนๆรอบๆหลายๆเขตไปช่วยกันได้ไหมให้เห็นว่าแม้แต่ในพื้นที่เดียวกันติดต่อกันเนี่ยเรามาช่วยกันนะ ประชาชนได้บาดเจ็บล้มตายถูกทอดทิ้งมากมายก่ายกอง มันจะอยู่กันอย่างนี้เหรอ จะยอมเป็นทาสเงินทาสอำนาจทาสนิยมคนพวกนี้เหรอ คุณอยู่ตรงนี้คุณก็เห็นแค่นี้ ต้องก้าวออกมาสิ่งแรกที่อยากให้เราก้าวออกคือก้าวออกจาก mindset ตัวเองที่เรารับความคิดและวัฒนธรรมอำนาจนิยมมาทั้งชีวิต อย่าไปนึกว่าช่วยๆไอ้ตรงนี้ ฉันมีเงินน้อยทำโซเชียลตอนนี้ทำได้ไอ้นั่นมันแพ้1,000,000%เดินเนี่ย
นี่คือจุดยืนของพรรคนี่คือสิ่งที่ทุกคนที่อยู่ในพรรคนี้จะต้อง ซึมซับ ช่วยกันสร้างพรรคให้เป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดให้กับประชาชน อยู่กับภาระหนี้สินที่ ท่วมตัว อยู่กับการศึกษาที่ล้าหลัง ไม่ทันโลก อยู่กับการที่ประชาชนไม่มีโอกาส ดังนั้นเราถึงต้องมาตอบโจทย์ไงคะว่ากองทุนเครดิตประชาชน เพื่อที่จะมาล้างหนี้นอกระบบ
สู้ สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ไทยสร้างไทย